สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ออกไปรักสามสิบห้าซื้อน้ำเย็นกินกับน้องแพรว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ปิดหน้าปิดตาเนาะ
แดด
มันแดดมันร้อนตอนนี้ก็สามโมงครึ่งแล้วได้แต่ว่ายังร้อนยังอันนั้นอยู่ ผักติ้วผักกระโดนผักหยังก็แก่หมดแล้วอันนี้สิเป็นทางเข้าบ้านของเราเองเนาะแห้งแล้ง แต่ว่าไคแต่ผักมัน ป่งเลย มีอันแนมไปเห็นใบเขียวเนี่ย น้องแพรวขับรถคือเก่ามื้อนี้เพิ่นเอารถพ่อเพิ่นมาเนาะนี่ <laughs> คันเอารถพ่อใหญ่เพิ่นฮะ
บ่น่ารอดหรอกเขาว่า
ยันบ่ได้บ่
เขายันบ่เป็น
คันสตาร์ทมือแหละใครเนี่ยเนาะ ยันยันเย็นยันเย็นดากก็สิออกคันเอารถพ่อใหญ่ไปเนาะ
ควันการถคนนั้นน่ะ
ฮอตกุ้มกุ้มรถจีนแน่รถรถเว็บจีนชื่อแต่สิบปลายปีแล้วก็บ่ติมันเลย แล่นไว้แล้วด้วย
โอ้จะว่าแล้วสี่สิบครับ
เอาก็บ่เอาฮอนะแต่สามสิบปลาย ทางมันบ่ดีเนี่ยนะเป็นคุ้มเป็นคลื่น
แต่ละคนก็อยากเสียใจเขาบอก
แล่นไว้แล้วมันก็สั่นเนาะกล้องสั่น บ่เชื่อแล้วเนาะแนวนานๆทีขับรถเพิ่นบ่ได้ขับตลอด
เหยียดเบรกไม่ได้เด้อแพ้ทางหน้า
พ่อมึงเว้าหยัง
เหยียบเบรกไว้ในทางหน้าฮะเฮ้ยขี้พ่น
รอดได้แท้รอดได้ <laughs> อย่าว่าคุณหญิงแขวได้
นี่น้องแถวนะ
คือว่าให้เหยียบวงเหยียบเบรกรถมันเป็นหยัง
เหยียบเบรกกูอยากอยู่
นั่นแหละจึงบ่ให้แล่นไว ถ้าถ้าเกิดแล่นไวมีหมูมีหมามีควายมาตัดหน้ามีรถตัดหน้าเฮาสิเหยียบเบรกทันบ่เลย
ตายตายตาย
อย่าแล่นไวหยังวะ
เด้
ไปกับหมู่ฮะค่อยขี่ไปคือไปกับกูนี่มันสิแล่นเอาแล่นเอา
เอ้าเขาก็เป็นสิขับอีปานเป็นคนขับ
โอ้ยกูเห็นกูเห็นมึงขี่ไปเมื่อเช้านี่ขับไวอยู่แท้
เอาไว้เถอะ
รถเบรกบ่ดีนี่ทำไม มีมามีหยังมาตัดนะโอ้ยกูบ่อยากสิคิดสภาพ
มันอยากอีกแล้วบ้าง
<laughs> เวลาสิความทงความทางกะความเลนหากะใต้ตาเลี้ยวแน่เออ
เราพี่แต่ไม่ได้อยู่ในบ่ทางนั้น เออ
ตาเลี้ยวอยู่หลุมพี่
เอาเรียก
อันน่ะตาต่ำตาสูง <laughs> น้องแพ้วพาซิ่ง
แถวก็ใหญ่ท่านเนาะ
รถพ่อเพิ่นเออ รถพ่อเพิ่นเว็บไอพ่อเพิ่น ขับง่ายอยู่บ่แพ้วมันรถพ่อเขาแล้วมันอยากห้างแหล้วเนาะ
ไง ก็อีกแล้วถึงอีกแล้ว เกยใช่ไหมเลยหนาวกระเติร์เลย
จักอีช่างบาดไว้บาดคอย บาดไว้ก็ไว้จุดมืด ทางแห่งบ่ดีเล่นไว้ไร
มาจ้ะ
อะเด
มาจ้ะ
บาดคอย
จะบอกเอาควายเอาควาย
บาดบาดคอยกับคอยแล้วบาดเดียวเข่าแคมหลายเจือกดินชายได้ไหม ทางบ้านเฮามันเป็นขุมมันเป็นพืช
ไป ย้ำตมก็ตมข่อยมั่ว
ยามขี้ตมนี่ก็แถวนี้แหล้วนี่เป็นขี้ตมแห้ง ขนาดมื้อน่ะฝนตกมื้อเดียวก็ยังอันเจือน ติดประดับตีนรถเวอแบบ มันบ่มีอัน
รถ
หินนะเด้แบบมันมีแต่ มีแต่ขี้ตม คล้ายๆแบบมันมันมีแต่ตมมาเด้ เวลารถเหยียบไปมันก็เวอไว้ตามตีนลมทะเล
ติดลม ติดลม เด็กว่า
ฮอดทางใหญ่แล้วพ่อแม่พี่น้องฮอดทางดำแล้วเนาะ เร่งไว้เลยเด้อ บ่มั่นใจเด้อนี่ งัวงัว ฮ้อนอะไร ค่ำเลยสามโมงเข้าสี่โมงเลย นักเรียนจนเลิกโรงเรียนนี่ทุกคนนี่ เลิกแล้วก็ย่าง ย่างเมือ ย่างตามแคมทางเมือ
เขาไม่อยากเขาชอบดอก
เขาบ่มีรถเนาะ นักเรียนจนเลิกโรงเรียนแหละสามโมงเข้าสี่โมงเลยได้เนี่ย แต่ยังฮ้อนอยู่เนาะ มีอยู่ลมแต่ว่าลมก็พัดความฮ้อนมา ดิฉันแพ้ข่อยก็ข่อยอะไรนี่
เฮ็ดเฮ็ด
บ่มีรถมึงก็เว้นเอาติล่ะ
ถอดเสื้อเบิ่ง
คันบ่มีรถมา
อาจารย์
ก็ทางบนใดมันบ่ดีก็เว้นเอาแน่
ตั้งเป็นเพื่อน
สมมุติว่าทางมันบ่ดีมันบ่มีรถทางหน้า ทางหลังก็เว้นเว้นข้ามไป บ่แม่นสิขี่
ต้องพูด กินไง
บ่ได้มีเงินหลายดอกแต่ก็อยากไปเลาะเนาะอยู่เรือนซื่อๆก็เบื่อทุกคน
เบื่อทุกคน
ไปเลาะซื้อน้ำเย็นกิน
เราชอบล้อ
อืม ผู้สาวขาเลาะ แดด แดดก็ไป เฮ็ดเพียงแล้วนี่ ฮอดตลาดเลยทุกคนน้องแพรวก็อยากได้ผม
เนี่ยสีเขียวเนี่ยซับจังเลย
มึงมี จ่ายกูบ่
มี
มีหกสิบพัน
เออ
หรือมีใบแสน
มี มีหมด
กูเว้าให้ถือมาเงิน
มามา
บัดบ่ถือเลยอยากได้นั่นอยากได้นี่ได้โทรศัพท์ ไอโฟน นี่เอานำแม่นี่
เอาเลย
ของลิ้นเด็กน้อย
จะบอกแบบไดงามสเปน
พวกแว่นพวกหยังแล้วแต่
บอกให้ให้จะเลือก
บ่จักบ่จักกูบ่ได้ใช้นำถอดแล้วมาแล้วว่ากุญแจค่ะ
หมดแล้ว
สีนั่นแหละสีนั่นแหละ ไปจ่ายเงิน เงินบ่ถือมาจากกีบอยากได้นั่นอยากได้นี่
จะบอกผมมันเปียข้างเดียว
ไม่ใช่เจ้าของนะ เจ้าของเราคือครับพี่ จ่ายเงิน เท่าไร ฮะ
หาที่หา หาบอก หาสหก
ห้าสิบห้าโอ้
หลอกลวงเขา
แพงว่ะอยากได้อีก บ่ได้ได้เพียงหรอกพี่น้องได้แต่ผมปลอมมานี่ เงินบ่มีบ่ถือเงินมาน้องแพรว ก็อยากได้หันอยากได้นี่
โอ้โหย
ย่างไว้ไร จักเอาไปเฮ็ดเพียงเบิ่ง
เอาไปเปียจากกระไดคมความที่จะเอาไปเห็นได้ป่ะ
เป็นไผพลอยยุ่งๆคือยองถูถ้วยนี่ เอาไปเปียว่าซั่น ไปเลาะเบิ่งอันนั้นจักสิซื้อหยัง มาก็มาค่ำแล้วบ่จักแนวซื้อ อยากกินซี้นดาดเด้เนาะ ร้านร้านกินนี่ค่ะ ยากยาก ตลาดก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคน น้องแพรวก็เห่อของใหม่
เปียคนงาม มาเด้อมาเด้อมาเมาเด้อ เออจะแฟนกล้องเจ้างามนะแต่เวลาจะลงคลิปมันคือหมัว อันนั้น ไปซี่
เป็นปลาหมึก
ไข่ในเฮือนก็มีบ้าปะ เออ
แม่มันก็ซื้อแปะหนึ่งมันก็สิซื้อเอาเองคือสีเหลือง อันนี้เอ่อแจ่วเผ็ดนี่หมกเผ็ด
เจ้า เดี๋ยวมันท่วงนะสแพน มันมาอีกแล้ว
อยากซื้อ ปลาหมึกแต่ว่า บ่มี ไปซื้อคันจ้อง ไป สาวแพรวได้พรมปลอม ไปได้ไข่สีหน้า
อยาก
ซื้อให้นิ้วกี้ด้วยเนาะ
ชื่อแล้ว
มีหมักใส่
เขาหมักใส่ผ้าสีดำดำเอา
เลือกเลือกเลือก
เอาตัวใดก็ได้ที่เจ้าหมัก ขอหาจะเลือกวิกผมไม่เอา วิกผมมางามๆกับว่าบ่งาม
เลือกเลือกทุกที่ บ่มีสีงาม
โอ้ยเอาสียามหยังบ่
อยากได้สีงามๆเท่ๆนะ
สีแดงแรงฤทธิ์ก็พอ
สีแดงแทงใจ
สีเขียวเหนียวซับนะ
กลางแดดด้วยนะบ่แม่นกลางฝน
เอากระก้างแดด ยามนี่มีคน
อ่านแล้วอ่าน
อ่านบ่ออกเขาโง่เกินไป
อันสื่อเป็นนัวค่ะดิ
อายีโนโมโตะอะไร อ่านบ่เป็นเขาโง่
ข้าวหนูได้ อันเท่าใดนี่ ก็ไม่เอาสิ
จะแว่นอย่างยาวเอาหน้าน้อยๆนี่ จะแว่น
โคตรมาฝากตรงนี้
เอาน้อยๆดีกว่าพอ
มีบ้าง
นี่จะแว่น
น้อยๆอันนี้สำหรับแบบตั้งหน้าแบบนี้นะ อันนี้ไม่ใช่ เอาสักนี่แหละ ห้าสิบบ่สี่สิบ
ให้สิไปบุญเด้อ
คิดถือสิคิดเนาะ
ในกล่องบ้างงาม
อ้าวท้องใส่คอ
ผู้ใดมันเกาะคอเฮาก็ได้บุญละ มันเกาะคอเฮาได้เฮาได้
พอดีจบ
เมื่อบัดนี้ ไม่ได้อะไรเลย เอามาเงิน
เรือนเท่ๆ
แว่นเขาบ่เอา
ชื่อให้มิวกี้เด้เนาะไม่ได้มีแถวผ่านอันนี้
อืม บ่ใส่กับไผ บ่ใส่กับไผได้สแว่น
ไก่ อืม ได้ซีนแห้งมัดหนึ่งกับปิ้งไก่ขาหนึ่งเนาะก็สิได้เมื่อแหละทุกคนบัดนี้ แว่ แว่จิฟฟี่ซื้อน้ำเย็นกินก่อนเด้อ
ไก่
งูงู นมไผนี่
นมเฮา
อ่ะคันจ้องคันจ้องมาว่าสิถือคันจ้อง มันสิเกะกะ รถก็มีแต่ขี้ฝุ่น เบรกกึกเอ้าเอ้า เฮ้ยอยากคุยแพ้เด้ อย่าหากว่ากูยังนั่งบ่ดีซ้ำ
ไม่หายได้หรอ
เมื่อก็เด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้ บ่ได้ได้หยังได้ชิ้นแห้งชิ้นหมู ชิ้นหมูแห้ง มัดน้อยหนึ่งกับ ขาไก่พัน ขาเดียว น้องแพรวได้ผมปลอม
ก็มาเพกหน่อยหนึ่ง
กับหมักพริกทงหนึ่งทงน้อยๆหนึ่งก็ซาวพันหมักหมักพริกทอด
เกิดมาจังเลย
เข้าปั๊มน้ำมันพี่น้อง ปั๊มปตทอยู่ลาวเนาะอันนี้เนาะ
กูไปได้เขาสิได้ไป
ชื่อนมเอาเอารักษาหน้านี่ดูนมมาแต่เหือน
เหือ
นี่นะใส่กระต่าโลดไว้มันบ่ปิวดอกผมปลอมมึงฮะเบิ่งมักพริกฮะมักพริกทอดก็ซื้อแซ่บอยู่บ่เมื่อนี่กูทอดทอดให้กินหลายๆเราอยู่เฮือนทำบ่ได้อึดมักพริก
มันเพชร
ไม่ยังแท้มันบ่ได้เผ็ด
บอก
ข้าวซื้อน้ำเย็นกินก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องซื้อน้ำเย็นอยู่ปั๊มปตทอยู่จิฟฟี่ท่านี่เด้อ ข้าวไปซื้อน้ำเย็น ห้าวอยากไปบุญอีกไปบุญคำน้อยบั้งไฟก็เจ้าจูดบ่ได้ได้
คุณบ้านเขาก็จะไปหลอกชื่อเขาแรกก็มา
วงดนตรีก็บ่ได้มี ไปค่ำไปมืดบ่ย้าน อันตรายบ่
ไปไปเพิ่มมันหลอกมาเขาก็หลอกมาแล้วแหละ
คุ้มหลายแท้ๆแถวบ้านคำน้อยคุ้มคุ้มคุ้มห้วยบักบ้าอีก
เขาหู้แล้ว
ครัวก็ไว้เท่าใดครัว
เขาหู้แล้ว
ครัวเลิกแท้ๆคุ้มก็พอคุ้มระวังเด้อขับรถนะกูได้ย้านแทนเด้
เขาไปแล้ว บ้านขับรถนะครับได้อยู่
กูย้านมึงเองหั้นอยากขับ
ว่าหาเต้ากับพักแบน
มึงบ่ให้หมู่มึงขับ
ไปตอนไหนกระดาษนี่จะรู้
ไผขับก็คือกันแหละไผขับก็บอกเขาว่าค่อยเด้อเฮ้ยค่อยได้ เกิดหยังขึ้นมาแล้วมันยากบ้านคำน้อยกายรักสามไปอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ห้าวอยากไปอยากไปกับสาวปานเนาะ เฮาก็เข้าไปซื้อน้ำเย็นกินก่อนเข้าอันนี้เป็นร้านสะดวกซื้อจิฟฟี่เนาะ เย็นเย็น นี่นะ ตู้ว่างเลย บ่มีน้ำเย็นหลากหลายให้เลือกปานใด อันนี้อาหารแปรรูป บ่เคยกินจักเทื่อ อาหารกระป๋อง บ่เคยกินจักเทื่ออาหารแบบนี้ ซื้อน้ำเย็นกิน ขวดสองขวดก็สิเมือแล้วแหละพี่น้อง ขนม ขนมก็หลายหลาย ซื้อหมี่ <laughs> ซื้อหมี่ก็จักห่อ พอได้มื้อต้มกิน เอาสุกี้สองห่อเนาะทุกคน สุกี้แล้วก็เย็นตาโฟ อย่างละสองห่อ แล้วก็เป็ดพะโล้เนาะทุกคน โอเคเนาะ เดี๋ยวเราก็สิเลือกของก่อนเพราะว่าเราก็บ่สะดวก บ่บ่สะดวกถ่ายปานใดเนาะ บ่มีมือจับหั้นนะ เอาหมี่สี่ห่อ ห้าห่อ หกห่อ เอาหกห่อ เจ็ดห่อ อาหารเสริม อาหารเสริมยามท้องว่าง ของใช้ เดี๋ยวเราก็สิไปจ่ายเงินอยู่พู้นเนาะจักหน่อย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้ซื้อน้ำออกมา ได้น้ำโออิชิแล้วก็นมเปรี้ยวแล้วก็มีมาม่าเนาะ ของกินก็ได้ปิ้งไก่ขาหนึ่งแล้วก็ชิ้นแห้งทอด ของใช้เล็กน้อย ได้คันจองอันหนึ่ง น้องแพรวได้แต่หมักพริกทอดกับอันผมปอบมานี่สิไปบุญต่ออีกเพิ่นค่ำแล้วก็ยังสิไปอยู่โอ้ยพี่น้องเหลือเงินส่ำนี้ เงินสามสิบพันกีบเหลือบ่ฮอดร้อยซ้ำเหลือห้าสิบบาท โอ้ยงูรถค่ะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญก็อย่ากดความโฆษณาเนาะสิได้เมื่อก่อนทุกคนเลยบัดนี้
ก็ได้
งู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 รถงูรถได้เมื่อก่อนเด้อพบพ่อกันอยู่บ้านหูยางพุ่นแหละบัดนี้เนาะถอยหลังถอยหลัง คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่พี่น้องคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะสบายดีพี่น้อง มือหิวของอยู่เนาะโอเคสบายดีเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย